นี่เนาะเราจะมาลง เราจะมาลง ROM เอส แปด ตัวนี้เนาะมันเป็น Android แปดจุดศูนย์จุดหนึ่งบ่ อืม แปดจุดศูนย์จุดศูนย์ เนาะเราจะลงเป็น Android เก้า เพราะว่าอันนี้มันอัปเดตบ่ได้รุ่นนี้ มันปล่อยอัปเดตมาเบิดแล้วรุ่นอื่นแต่รุ่นนี้อัปบ่ได้ มันเป็นนำเครื่องเดียวนี่เนาะ ของข้าพเจ้ามันอัพบ่ได้ เห็นบ่ ซอฟต์แวร์อัปเดตมันอัพบ่ได้นี่ จี เก้า ห้า ห้า เอฟ ดี เพราะว่าในมือถือเรามันบ่สามารถอันอัปเดตผ่านมือถือได้เนาะ มันเป็นบางรุ่นเขาปล่อยมาเขาก็อัปเดตได้หมดแล้วแต่ว่ารุ่นของข้าพเจ้ามันอัปเดตบ่ได้เนาะฉะนั้นเรามาดาวน์โหลดผ่าน อ่าโปรแกรม Sam Firmware นี่เนาะเอามาคลิกเข้ามาในนี้เนาะ เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา มันจะมี คำว่า Enter เนาะ or select mode เนาะให้มาคลิกนั่นเอง เนาะให้เลือกรุ่นมือถือของเจ้า ของข้าพเจ้าเป็น เอส แปด เนาะ จี เก้า ห้า ห้า เอฟ นี่เนาะ เป็น เอส แปด บวก เอส แปด Plus เนาะตัวนี้ จี เก้า ห้า ห้า เอฟ ดี ให้เจ้าเบิ่งในมือถือของเจ้ามันจะเขียนบอก คลิกเข้าไปเนาะเลือก มาเลือกอันพื้นที่เนาะ เราอยู่ประเทศลาวเราก็ใส่เป็นของไทยแลนด์ เลือกในนี้เพราะว่าถ้าเราใส่ประเทศอื่นนั้นได้บ่มันอาจจะได้มันเป็นบางบางรุ่นเนาะบางรุ่นมันจะล็อกล็อกซิมไว้ แต่ว่ารุ่นใดที่ ROM มันเปิดมันก็สามารถใส่ซิมต่างประเทศได้แต่ว่ารุ่นใดที่มันปิด มันก็จะปิดไว้ฉะนั้นเพื่อความชัวร์เลือกเป็นไทยแลนด์ไว้ มันคลื่นเดียวกันเนาะ ที่ตัวนี้เนาะเลือกไทยแลนด์แล้วก็มาคลิกเช็คอัปเดต เนาะหลังจากเขาคลิกแล้วมัน ถ้ามันบ่มีให้มาให้เราดาวน์โหลดเนาะถ้าว่ามันมีมันจะเด้งขึ้นมาในนี่ชื่อ มันบอกชื่อไฟล์เนาะประเภท อ่ามันก็จะบอก Android เป็น Android หยังเนาะ แล้วเราก็มาคลิกคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้เนาะคลิกดาวน์โหลดแต่ตัวนี้มันบ่มีแสดงว่าโปรแกรมนี้มันยังมันยังบ่มี ROM รุ่นของเรา ถ้านั้นในเมื่อมันบ่มีแบบนี้เราก็บ่สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านโปรแกรมนี้แต่ข้าพเจ้ามีวิธีเนาะ ให้เจ้ามาคลิกในตัวนี้เนาะมันบอกว่าเช็คอ่า ดิกริเนาะประมาณว่าเช็คพื้นที่ให้เจ้ามาคลิกใส่ตัวนี้ มันจะพาเราไปที่เว็บไซต์เนาะ เดี๋ยวมันจะพามาในเว็บนี้เนาะ ในแบบนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เนาะก็จะมาเบิกเลย เจ้าก็มาเลือกเบิกรุ่นของเจ้า เจ้าต้องการ Android อย่างเนาะ อันนี้บอกของข้าพเจ้า เอฟ แปด บวก เอฟ แปด Plus เนาะ จี เก้า ห้า ห้า เอฟ ดี Android เก้า Android เก้าเนาะมันอัปเดตเนาะ เวลาอัปเดตของไต้หวันเนาะ เราก็มาเลือกไทยแลนด์ตัวนี้เนาะไทยแลนด์ อันนี้มันเป็น สองพันสิบเก้า เขาก็มาเลือกมาล่าสุด ถ้าว่าเอาตัวนั้นก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าเราจะได้ล่าสุด Thailand Thailand นี่ Thailand ล่าสุดเนาะ สองพันสิบเก้า สอง สองพันสิบเก้า คล้ายๆกันนั่นแหละมาคลิกเข้าไปเนาะ ตัวนี้เนาะเลือกเอาถ้าเจ้าจะได้ศูนย์อื่นเจ้าก็เลือกเอา Android เก้าคลิกเข้าไปรอถามมัน มันจะขึ้นมาในหน้านี้เนาะ ถ้าเจ้าอันมีบัญชีเจ้าเคยลงทะเบียนไว้ เจ้าเคยสมัครกับเขาเนาะมันมีสามแบบให้ดาวน์โหลดเนาะ แต่ว่าเขาจะมาเลือกฟรีดาวน์โหลดหรือว่า อีเลียนเนาะแฟตดาวน์โหลดแล้วก็ พรีเมียมแล้วก็แฟตดาวน์โหลดแต่เขามาเลือกตัวนี้เขายังบ่มีบัญชีคลิกตัวนี้ ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ คลิกยอมรับไป กดกลับมาอีกบาทนะ กลับมาที่หน้าตัวนั้น หลังจากมันลงทะเบียนแล้ว นี่ มาในหน้าดาวน์โหลดคลิกดาวน์โหลดฟรีดาวน์โหลดอีก Standard ดาวน์โหลดเด้บ่มันจะขึ้นมาให้เรา ขนาดความจำก็คลิกเข้าไป สามจุดเจ็ดเจ็ด สามกิกกว่าเนาะ แล้วก็รอทารอทามันดาวน์โหลด มีแต่รอมันอย่างเดียวเนาะรอรอทามันมันจนมันสำเร็จเนาะจากนั้นเราจะ อ่า speed มันไป เพื่อมันสำเร็จเนาะแล้วก็ใกล้มันสำเร็จพอมันใช้เวลา เป็นชั่วโมงพุ่นหกชั่วโมงพุ่นมันอิงตามอินเทอร์เน็ตเราเนาะฉะนั้นเราจะ speed ไปเนาะ ปิดเครื่องนะ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่องบวกลดเสียงเนาะเข้าดาวน์โหลดโหมด กดเปิดเครื่องบวกลดเสียงบวกอันปุ่ม บิสบินมันนะเนาะ เดี๋ยวจะเข้ามาหน้านี้ กดเพิ่มเสียงบาทหนึ่ง continue volume up มันเข้ามาหน้านี้ก็เอาสายมาเสียบ เสียบกับ สายคอมมาเสียบ คอมเฮาคลิกสตาร์ทเนาะ เดี๋ยวบอมจะขึ้นมาพอร์ต ถ้าจะเสียบแล้วมันขึ้นพอร์ตแบบนี้แสดงว่าผ่าน แต่ว่าจะเสียบแล้วมันบ่ขึ้นพอร์ตอันมันบ่ขึ้นมาแสดงว่าจะยังไม่ทันเสียบนะ คลิกสตาร์ท รอท่า รอถ่าเนาะมันอาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง รอรอรอใกล้สำเร็จแล้ว เออเห็นบ่ ในคอมมันจะเขียนว่าพาสเนาะคือเขามันจะรีเครื่องขึ้นมา รอถามันเนาะ มือถือเขามันจะรีมาในหน้านี้มันจะอัปเดตอีกเนาะ รอถามัน ให้มันอัปเดตไปก่อน รอรอเนาะบัดนี้มันจะเปิดเครื่องขึ้นมามันจะโดนหน่อยหนึ่ง ใช้เวลา ส่วนในคอมมันขึ้นมาสองอันอันหนึ่ง fail อันหนึ่ง pass นะจะบ่ต้องสนใจอัน fail นี่เพราะว่า พอร์ตนี่แบบว่าเราบ่ได้เชื่อมเนาะ มันก็เลย error พอร์ตนี่มันเชื่อมพอร์ตนี่มันก็ผ่านในพอร์ตนี่ พอร์ตนี้เราบ่ได้เชื่อมมันจะเป็น ให้บอกเขาบ่ได้เสียบมือถือมันก็ยังขึ้นมาพอร์ตสี่ มือถือเราขึ้นมาแล้ว เราถามอัปเดต ว่ามันจะเป็น Android เก้าบ่ อืมเปลี่ยนแล้วเนาะเห็นบ่ เป็น Android เก้าแล้วเบิ่งกล้องก็ฮู้ เข้าไปที่นี้ แต่ส่วนไผอยากล้างเครื่องก็ไปล้างทีนี้เราเราแพทแบบว่า แบบว่าบ่ล้างเครื่อง ข้อมูลมันก็เลยยังคือเก่า เดี๋ยวเห็นบ่ เป็น Android เก้า One One ยู ไอ เนาะ หนึ่งจุดศูนย์ Android Pure สำเร็จ โอเคเนาะนี่ก็คือว่าวิธีการแพท ROM Samsung Galaxy เอส แปด Plus เนาะ เอส แปด บวกแบบง่ายๆ อัปเดตจาก Android แปดจุดศูนย์จุดศูนย์ มาเป็น Android เก้า Android Pure เนาะ Android Oreo มาเป็น Android Pure แล้วต่อไปก็สิอัปเป็น Android สิบเนาะเพราะว่ารุ่นนี้มันบ่บ่อัปเองบัดนี้เราก็อัปเดตได้บัดนี้เนาะเราก็มาในอัปเดตแบบกี้นี้กี้นี้มันบ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้เรามาอัปเดตได้ เข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาหาคำว่าอัปเดตซอฟต์แวร์เห็นบ่ มันจะขึ้นมามีเครื่องหมายแดงๆนี่ เพราะว่าเรากำลังดาวน์โหลดอยู่เนาะ หลังจากสำเร็จแล้วก็คลิกติดตั้งเลยเนาะใครอยากจะติดตั้งอันภายหลังก็คลิกตัวเทิงใครอยากติดตั้งเดี๋ยวนี้ก็คลิกตัวลุ่มนี้ ตั้งเลย รอทาง นี่จะอัปเดตอยู่ลุ่มนี้อีกป่านนี้สามร้อยปลายแอปสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแอป แป๊บหนึ่ง อ่าเปิดขึ้นมาแล้วเนาะ รอทาแต่ตัวนี้ การอัปเดตซิสเต็มมันเนาะ แล้วก็จะสำเร็จ ใช้งานปกติเป็น Android เก้า